กลับมาต่อนะครับสำหรับเรื่องการระเบิดที่หน้าสยามพารากอนนะครับล่าสุดนี้ทางศาลได้อนุมัติหมายจับให้ตำรวจแล้วครับ
ก็ คงจะมีเบาะแสแล้วล่ะ
จับบุคคลในภาพตามที่เราเห็นในหนังสือพิมพ์ในคลิปใน ภาพที่ตำรวจเอามาเผยแพร่ให้เห็น
ครับ
เป็นชายสองคนใช่ไหมฮะไปนั่งเอาถุงสีส้มไปวาง
ครับ
แล้วก็มีการกดแล้วก็เกิดระเบิดเกิดขึ้น2ครั้งประมาณ 2 ทุ่ม 5 นาทีกับ 2 ทุ่ม 6 นาที
ครับ
นะครับศาลก็อนุมัติหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ
จากทิพย์ชัยจินดาเหรอ
จากทิพย์ใจชินดานะครับท่านก็บอกว่าสาเหตุปักใจเชื่อไปทางเรื่องของ สถานการณ์ทางการเมือง และพฤติกรรมที่พบเนี่ยที่มีการวางระเบิดแบบนี้นะกระทำอย่างใจเย็นเนี่ยนะ
ครับ
เหมือนกับกรณีที่เกิดเหตุคนเสื้อแดงระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่น ที่นนทบุรี
บางบัวทอง
บางบัวทอง กับที่มีนบุรีที่ระเบิดตัวเองตาย
อ๋อ ได้
นะ
น่าจะมาจาก คล้ายๆกันว่างั้นอ่ะ
คล้ายกันคล้ายกันจะเชื่อมโยงกันหรือไม่ก็ คิดว่าตำรวจจะ จับมาดมได้ไหม
คือตำรวจไทยนะคุณถนอมผมบอกให้นะแล้วแต่ก็จะเอาจริงหรือไม่เอาจริง
ครับ
เอาจริงก็จับได้หมดแหละ
ฮะ
ขนาดแถวบ้านผมขายหวยตรงไหนก็รู้หมด
รู้
ว่าจะเอานะถ้าจับเนี่ยพอขายหวยเนี่ยซ่อนไว้ตรงไหนนะบางคนเนี่ยโพยหวยเนี่ย ไว้ในกางเกงในยังค้นเจอเลยอ่ะ
ตำรวจไม่ต้องไปสืบหรอกครับว่าไม่ต้องเสียเวลาไปสืบไม่ต้องส่งสายสืบไปสืบว่ามีเจ้ามือหวยขายที่ไหนถามเมียตำรวจนั่นแหละ
รู้หมดในแฟลตตำรวจตัวดีขายอยู่นั่นแหละ
<laughs>
แต่ว่าถ้ามันมองไม่เห็นนี่นะก็ถ้าจะทำไม่เห็นก็ไม่เห็นบางทีเปิดบ่อนกลางโรงพักอ่ะ
ฮะ เออ
ใหญ่โตโมโหลานเชียร์กันไฮโลเชียร์ก้าวเกเชียร์ป๊อกเด้งกันดังลั่นก็ไม่ได้ยินไม่เห็น
ฮะ ฮะ
อยู่ที่ว่าตำรวจจะเอาหรือเปล่า
ครับ
นี่
ตำรวจปัญหาว่าตำรวจเกียร์ว่างไหมตอนนี้
ตำรวจอ่ะ
ตอนนี้เวลานี้
ก็แล้วแต่คนไหนอ่ะในสายไหนมันตำรวจมีหลายสายนะคุณ
ฮะ
ไม่ใช่สายเดียวนะไอ้พวกตำรวจมะเขือเทศอ่ะ
ครับ
ก็ยังอยู่นะ
เพราะเรายังไม่เห็นมีการจับกุมผู้ที่ก่อเหตุร้ายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเลยนะ
ครับ
ที่มีการชุมนุมกันทางการเมืองเรายังไม่เห็นจับเลยนะ
นะ
ไม่มีข่าวเลยที่จับมาได้ครั้งหนึ่งแถลงข่าวสุดท้ายก็มาปฏิเสธในเวลาต่อมาท
ครับ
ี่ว่าเป็นชายชุดดำนะ
ผมอุตส่าห์ดีใจแล้วตอนนั้นน่ะ
ฮะ
ไอ้ที่ไปจับชายชุดดำแล้วทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำแผนประกอบคำสารภาพที่สี่แยกคอกวัว
ไป ใหญ่โตเลย
โอ้โหผมดีใจยิ้มแล้วตอนนั้นเรียบร้อยจับไอ้หมดเลยเอาเยี่ยนเตียนไปเลย
ครับ
ที่ไหนได้อะ
ลอยนวล
หายมันกลีบเมฆอีกแล้ว
แล้วก็สุดท้ายก็ปล่อยให้กลับมาทำซ้ำแบบนี้
ครับ
นะอันนี้ก็ถามตำรวจเหมือนกันว่าท่านเอาจริงหรือเปล่าถ้าท่านเอาจริงนี่มันเหยียบจมูกตำรวจนะสยามพารากอนนั้นคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินก็59ก็ถึงแล้ว
ถึงแล้ว นี่ผมนึกถึงการ์ตูนนี่เลยแหละพอคุณพูดเรื่องนี้การ์ตูนของบัญชากามินเลย
ฮะ ครับ
กูว่าแล้วนี่นะ
ฮะ
ที่น้ายุทธผมเนี่ยน้าบ่าวผมเนี่ยคุณดูน้าบ่าวผมจับดาบขึ้นมา
ครับ
กฎอัยการศึก
นี่พลเอกประยุทธ์เหรอฮะ
พลเอกประยุทธ์
ทำไมดาบมันเหี้ยนเตียนกันนะ
น้าบ่าว ดาบแหว่งซะแล้วกฎอัยการศึกโดนลูบคมไง โดนลูบคมไงจุดที่ระเบิดสร้างความเสียหายหนักที่สุด
ครับ
ไม่ใช่สยามพารากอนหรือไม่ใช่รถไฟฟ้า BTS
ที่ไหนฮะ
ดาบกฎอัยการศึกนี่แหละที่นายุทธนี่แหละ
ที่เสียหายเนี่ยนะ
ที่เสียหายตรงนี้ พนายุทธไปจัดการนะ
คือท่านใจดีท่านมีอำนาจแต่ท่านก็ไม่อยากจะใช้ แต่คนที่มันไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ไม่ได้เลือกแหละครับ
ก็ต้องลองอ่ะนายุทธต้องจัดการเลย
ครับ
นะ
นี่ก็อีกคนหนึ่งนะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยเรืองไกร
ลีกิจวัฒนะเนี่ย
ลีกิจวัฒนะ
ทำไมอีกอ่ะนายเรืองไกรเนี่ย
เมื่อวานนี้ถึงขนาดทำหนังสือไปถึงอุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย แพทริกเมอร์ฟี่
ไอ้แพทริกเนี่ยนะ
แพทริกเมอร์ฟี่นะครับ
ครับ
บอกว่าการที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายกรณีกล่าวหาการลงชื่อถอดถอนของพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะนี่หนึ่ง
ฮะ
แล้วสองสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติไม่ใช่มาจากการเลือกตั้ง มาถอดถอนผู้ที่มาจากการเลือกตั้งเป็นการถอดถอนที่มิชอบ อันนี้เป็นการทำหนังสือในฐานะทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกาโดยตรงเลย
ทำไมฟ้องอเมริกาไปพ่อมึงไง
ฮะ
พ่อมันไปฟ้องอ่ะมันอยู่ประเทศไหนอะเรืองไกรอ่ะ
ครับ
อยู่ประเทศไทยก็เคารพกฎหมายไทยที่เขาทำตามกฎหมาย
ฮะ
กฎหมายรัฐธรรมนูญเราเขียน ว่าสนชนี่สามารถถอดถอนได้ทำหน้าที่ในฐานะสสและสว แต่คุณไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญประเทศไทยคุณก็ไปอยู่ประเทศอื่นในเรื่องไกล
อันนี้ชักศึกเข้าบ้านที่จะทำให้อเมริกาเข้ามายุ่มย่ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองในประเทศไทยคือเราบอกว่าแค่อเมริกาพูดเนี่ยนะ เราบอกว่าแทรกแซงกิจการภายในแต่นี่มีคนไทยบอกเฮ้ยนี่ร้องเลยบอกร้องอเมริกาเลยอเมริกาจ๋านี่เขามาทำไม่ถูกก็ถอนไม่ถูกเนี่ยทำผิดเนี่ย
ครับ เขาเรียกกวักมือเรียกอเมริกาเข้ามา
ให้มาช่วย แล้วอเมริกาต้องทำอะไรไหม
ชักศึกเข้าบ้านนะพวกนี้
ดูการ์ตูนนะ
ดูการ์ตูนครับ
ของเหตุเกิดที่บางนาเนี่ยผมว่าชัดเจนนะ
ฮะ
เหตุเกิดที่บางนานะฮะการ์ตูนเนี่ยนะฮะ เหตุเกิดที่บางนาของคมชัดลึกนะครับมีบ้านทรงไทยมีคนไทยมีทหารนั่งอยู่นะที่หน้าบ้านเนี่ยดูท่าจะเป็นทหารนั่นน่ะ
ครับ
มีหมวกอยู่นะครับ แล้วก็มีอเมริกันนะฮะ
ฮะใส่หมวกอย่างนี้
ถือโทรโข่ง ถือโทรโข่งมา
ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาคุ้นๆแอบอยู่ข้างหลัง
ครับ
อเมริกัน นะครับแล้วก็อันนี้ก็พูดผ่านโทรโข่งบอกว่าฟังนะโลกล้อมคุณไว้หมดแล้วมอบประชาธิปไตยมาซะดีๆ
มาเรียกร้องประชาธิปไตยกับประเทศไทยเหรอ
บอกให้เอาประชาธิปไตยมาซะดีๆเหมือนโจรอ่ะเหมือนโจรบอกเอาเงินมาซะดีๆนะ
มาข่มขู่ประเทศไทย ก็เห็นประเทศไทยเป็นบ้านหลังเล็กนี่
ฮะ
ก็ข่มขู่ได้คุณถนอม
ครับ
และที่อยู่หลังอเมริกันในพวกนี้ประเภท ชักศึกเข้าบ้าน
นี่ผมอาจจะมองข้ามช็อตนะคุณเทพไทย
ครับ
นี่คือแผนลี้ภัยที่อเมริกาปะ
สร้างความยอมรับให้อเมริกา แล้วจะไป
ก็
เป็นนักโทษการเมืองเขาเรียกเป็นนักโทษเป็นผู้ลี้ภัยการเมือง
ลี้ภัย ก็เพราะก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศเขาพูดเองว่าถอนคุณยิ่งลักษณ์ไม่ชอบ
ครับ
มาจากรัฐประหารแล้วจะถอนมาจากคนมาจากการเลือกตั้งได้ยังไง
ครับ
เหตุผลแค่นี้อ้างเหตุผลของ แดเนียลรัสเซลคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปอยู่อเมริกาได้แล้ว
ครับ
ก็ดูเอาเถิด
ครับ ก็เอาท่านการ์ตูนแล้วผมเอาการ์ตูนใจราชวัฒน์จบไปเลย
มีอเมริกาอีกคนนึงฮะ
อเมริกาคนพูดถึงเรื่องอเมริกาไปเลยวันนี้
เหมือนกับสงครามตอนสงครามเวียดนามเลยนะเนี่ย
นี่คนไทยก็ชี้หน้าเลย
ฮะ
การที่อยู่มาแทรกแซงกิจการภายในของไทย
ฮะ
ทำให้เห็นว่าที่แท้อยู่ก็เป็นพวก IS
IS
เนี่ยก็คือ
กลุ
อิสลามรัฐอิสลาม
่มติดอาวุธ
อิสลาม State
อิรักกับซีเรีย
you มีเหตุผลอะไรมาว่า I เป็นพวก IS
ฮะ ขู่เลยขู่เลยตะคอกเลย
เนี่ยเพราะพฤติกรรมของ you ทั้ง I idiot
ฮะ
และ S stupid stupid นี่แปลโง่
<laughs>
โง่บัดซบ อย่างนั้นไปเลย IS เนี่ยนะ
ใช่ ใช่ไหมฮะ
idiot stupid เนี่ย stupid เนี่ย
IS เป็นตัวย่อนะฮะแต่ว่าแปลก็ไม่ใช่ว่ารัฐอิสลามนะ
ฮะ เป็นเนี่ย idiot แล้วก็โง่
เป็นพวก idiot พว ก stupid นะครับนี่การ์ตูนก็สะท้อนให้เห็นถึงท่าทีของอเมริกา
ครับ ฮะ
ของไทยรัฐวันนี้เขาเขียนถึงเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่า
การเลือกตั้งผู้ว่านี่ฝันกันมานานแล้วผมยังไม่เห็นได้เลือกได้จะผู้ว่ากทมเนี่ยแหละ
แล้วฮะ
ผู้ว่าอื่นผมยังไม่ได้เลือกสักผู้ว่าหนึ่งเลย
พูดกันมากี่พศแล้วนะ
พูดมาตั้งนานแล้วเสนอกันมาจนนู่นทำไมถวิลไพรสณฑ์ขายไอเดียมาลุพลที่จำลอง
และชอบยกตัวอย่างนะ
สีเมือง
เวลาจะพูดถึงเลือกตั้งผู้ว่าชอบยกตัวอย่างเลือกตั้งผู้ว่าภูเก็ตอย่างนี้จะชอบพูดยกตัวอย่างใช่ไหม
ภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตควรจะเลือก
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่สุดท้ายก็ยังเห็นไม่เลือกอยู่สักทีหนึ่งวันนี้ไทยรัฐนำอีกแล้ว
ไทยรัฐ บอกว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้มีเรื่องที่ถูก คัดค้านอยู่3ประเด็นก็คือการเลือกตั้งสส สัดส่วนผสมแบบเยอรมัน แล้วก็การยุบรวมกรรมการสิทธิ์กับผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
นะครับล่าสุดก็คือเรื่องที่จะมีการยุบอปท.องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะจะให้เป็นอะไรยังไงก็ยังไม่มีความชัดเจนเนี่ยแต่บอกว่าจะมุ่งไปสู่การปกครองโดยประชาชนในพื้นที่สุดท้ายจะให้เลือกผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ใช่ทั้ง77จังหวัดแต่วางกรอบเอาไว้เพื่อไปให้ถึงในอนาคต
คือแนวของพรรคประชาธิปัตย์นะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยคุณถนอม
ครับ
เราก็อยากให้มีการเลือกตั้งผู้ว่า
ฮะ
ในจังหวัดที่พร้อมเพราะเราเชื่อว่าการปกครองตัวเองของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยประชาชนจะย่อมรู้ดีกว่าคนที่มาจากอื่น
ฮะ
อย่างเอาสมมุติว่าผู้ว่าจังหวัดสงขลาเงี้ย เอาคนที่ไหนมาเป็นผู้ว่าสงขลาก็ไม่รู้
อืม
มาแล้วก็ปี2 ปีก็ไปเก็บกระเป๋าไป
ผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยนะฮะ
แล้วถ้าผู้ว่าจังหวัดใหญ่ๆก็มาก็รอเกษียณ
ครับ
รอเกษียณไปก็ กลับไปอยู่กรุงเทพมาอยู่กรุงเทพมาสร้างบ้านที่กรุงเทพ
ครับ
และคนที่มันยกตัวอย่างอ้างบอกว่าการไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่าเพราะว่าทุจริตคอร์รัปชัน คือพอเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมาพูดปั๊บเนี่ยคนก็กลัวแหละคุณถนอม
ครับ
ก็เลยไม่อยากจะให้มีการเลือกตั้งแต่ว่าเขาไม่คิดหรือว่าไอ้คนที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยมันจะทุจริตคอร์รัปชันมากกว่าการเลือกตั้งอีก
ถ้าเราจะตั้งผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งสมมติปัจจุบันเนี่ยนะที่เป็นอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ก็อย่างน้อยที่สุดให้เขาอยู่เอานะกรอบเวลาราชการว่าต้อง4
นะ
ปีถูกไหม
ครับ
ถ้าจะอยู่เกิน4 ปีก็ต้องต่ออายุอะไรเงี้ยนะเพราะกรอบเขา4
ฮะ
ปีแต่บางคนมา6 เดือนไป บางคนไม่ถึง6 เดือนด้วยซ้ำไปนะ
มาเป็นทางผ่านก็มี
ฮะ
ฮะ
บางคนก็ปีเดียวไป2 ปีไป
ครับ
ก็น่าจะต้องให้เขาอยู่นานและอยู่ให้มีผลงานให้ชัดไปเลย
ครับ ก็บางคน ก็ที่สสสมบัติยศินบอกผมว่าจังหวัดเขาแม่ฮ่องสอนเนี่ยจังหวัดเล็กอ่ะ
ฮะ ครับ
หนึ่งก็เอาผู้ว่ามาปั๊บก็มาเกิด
มาเกิด
ก็ขึ้นผู้ว่าครั้งแรกก็จังหวัดเล็กอ่ะ
จากรองผู้ว่า ไปเป็น
สองมาอยู่จังหวัดใหญ่
ฮะ
ไม่ถูกใจไม่ชอบใจทำผิดอะไรนิดหน่อยก็กลับมานี่ก็เรียกมาเก็บ
มาเก็บ
คราวนี้ตั้งพอเกิดพอเก็บมาอยู่ก็มาโกงกันนี้
เออ
จะทำอะไรอ่ะนี่
ใช่ไหมมันก็จะเก็บไปได้ชั่วคราวมันก็เวลาจะเก็บคนอื่นต่อก็ต้องเอานี้ออกไปก่อน
ออกไป
ก็เหมือนที่ตลกเขาเล่นน่ะ
ครับ
ถ้าจะเอา ม้าลายใส่เข้าไปอยู่ในตู้เย็นจะต้องทำยังไง
ครับ
อันนู้นก็เปิดประตูเอาม้าเขาใส่เข้าไป
ฮะ
บอกผิดบอกทำไงต้องสับไม้เป็นชิ้นๆก่อนนี้มันจะเอาใส่ทั้งตัวได้ยังไง
ทำอะไรครับ อ๋อสบายตู้เย็น
ก็สับกันแล้วก็ใส่เข้าไป
มาเลยมา
ม้าลาย
ใส่มาลายก็ไม่ยากเลยครับ
ฮะ
ก็เอา ถ้วยกระมังตรามาลายผมเห็นมีเยอะแยะเนี่ยก็ใส่ก็พอยังมาลายเหมือนกันนี่
<laughs> ตามมาลาย
สเตนเลสตรามาลายเยอะ
อ๋อตามมาลาย ทีนี้มันก็ถามต่ออีกทีบอกว่า จะเอาฮิปโปใส่เข้าไปในตู้เย็นทำไง
ครับ
มันก็บอกเปิดตู้เย็น แล้ว
สาวิโป
สับฮิปโปแล้วก็เปิดตู้เย็นแล้วก็ใส่เข้าไป
ฮะ
มันบอกว่าผิดอีกบอกทำไม
ทำไม
มึงต้องเอาม้าลายออกก่อนสิ
ผมมาลายเต็มอยู่
ม้าลายเต็มตู้เย็นอยู่มันจะเอาฮิปโปใส่เข้าไปได้ไงเพราะฉะนั้นเวลาจะย้ายคนนี้มาเข้ากรุมันก็ต้องเอาคนนี้ออกไปถูกไหม
อ๋อ อ๋ออย่างนั้น ครับ
ไม่งั้นมันก็ไม่มีที่อยู่ที่ไปอ่ะ
เรามีจำกัดนี่
มีจำกัด
ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย10 คนเอง
ใช่
ผู้ว่ามีเพียง77ย้ายไปย้ายมาก็วนอยู่ใน10 คนนี่แหละ
อย่างนั้นก็แป๊บเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
เดลินิวพูดถึงศาลช่อราชบังหลวงที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์
ศาลตัดสินคนโกงเนี่ย
ใช่ท่านไปปาฐกถาไว้ที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวิทยาลัยของคุณเทพไทยนี่แหละ
ของผมศิษย์เก่าที่นั่น
ฮะ
ก็เรียกว่าศาลนี่ก็เรียกศาลไทยฟงได้ไหม
ศาลอะไรนะ
เป็นศาลไทยฟงได้ไหมศาล
ศาลไทยฟงเหรอไม่ใช่ไคฟงนะ
ไทยฟงไหม
ฮะ
ไทยนี่เราต้องไทยฟงของไทยไง
ไทยฟง ตัดสิน
ตัดสินนักการเมืองไทยที่โกงไง
ฮะ
เราเรียกศาลไทยฟงได้ไหม
ก็ได้งั้นนะ
ได้ไหม
ได้
ศาลช่อราษฎร์บังหลวง
ฮะ
ศาลปราบทุจริตคอร์รัปชันเรียกยากนะศาลนี้นะ
ที่ไปตั้งศาลช่อราษฎร์บังหลวงนี่คนไม่เข้าคือสมมุตินะ
ฮะ
คนเห็นแค่พาดหัวเนี่ยนะเขาคิดว่าศาลโกงไงเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ศาลช่อราษฎร์บังหลวงไง
เพราะว่า อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
มัน
ถ้าไปอ่านเนื้อที่เข้าใจผิดคนไม่อ่านข่าวไปต่างประเทศมา5 วันเนี่ยนะไปมาสักครึ่งเดือนแล้วกลับมาเห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ศาลช่อราษฎร์บังหลวงศาลไหนโกงวะ
ต้องหาอีก
อันนี้ไม่เกี่ยวกับศาลทุจริตนะแต่จะเป็นศาลที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดีช่อราษฎร์บังหลวงตามข้อเสนอของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณก็เร็วนะ
ฮะ
ชื่อเล่นแกชื่ออะไรนะ
จัดปืด
เปิดอาจารย์เปิด
จัดปืดจัดปืดปืดปืด
บอกว่าเขียนไว้แล้วในรัฐธรรมนูญ ให้มีศาลอะไรอ่ะศาลวินัยการคลังและงบประมาณ
อ๋อสามีในการคลังเลิกประมาณ
แต่โน่นไปอยู่ในศาลปกครอง
เอาละฮะ
ไม่ได้อยู่ที่ศาลอาญานะอยู่ที่ศาลปกครอง นะครับแต่ที่พลเอกเปรมนี่ก็บอกว่าท่านแนะนำมาใช้วิธีการของทหารม้าใช่ไหม
ครับ
รวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดทั้งขั้นตอนวิธีการบทลงโทษนะครับซึ่งเดลินิวบอกว่ามิอาจปฏิเสธว่าทุกคนอยากเห็นการตัดสินคดีทุจริตเป็นไปอย่างรวดเร็วเป็นกรรมติดจรวดกรรมออนไลน์แต่เมื่อพิจารณาถึงกระบวนการยุติธรรมที่กระบวนการกล่าวหาเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงพิสูจน์ข้อบริสุทธิ์ของตนเองทั้งขั้นตอนการสืบสวนหาพยานหลักฐานไต่สวนการยื่นฟ้องคดีการพิพากษาตัดสินแต่ละขั้นตอนจะมีเงื่อนเวลาที่กำหนดชัดเจนและเปิดช่องให้สามารถผัดผ่อนภายในระยะเวลาที่กำหนดได้จึงทำให้เมื่อรวมเวลาพิจารณาคดีแล้วต้องใช้เวลาพอสมควรบางคดีอาจนานจนลืม
คือบางคดีสู้ก็จนบางคนเกษียณไปแล้วถ้าจะรับราชการนะ
เกษียณไม่พอพูดจำเลยตายครับ
มันถ้าเป็นนักการเมืองแก่หน่อยก็ตายไปก่อน
ตายไปก่อน
ก่อนจะมีคำพิพากษาคำตัดสิน
ฮะ เนี่ยข้อเสนอของพลเอกเปรมได้รับการตอบสนองจากนายบวรศักดิ์อุวรรณโณ ที่บอกว่าเขียนไว้แล้วเนี่ยนะโดยระบุว่ารัฐธรรมนูญจะตั้งศาลวินัยการคลังและงบประมาณอุดช่องว่างปัญหาการทุจริตเงินหลวงนั่นก็หมายความว่าเขาจะให้สตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยโดย
ครับ
ประธานคตง.โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการ
ครับ
นะครับถ้าตรวจพบหรือปปช.สามารถจะสรุปเรื่องและส่งฟ้องได้เองเลย
ฟ้องศาลเลย
ฟ้องศาลได้เองเลยฟ้องศาลเนี้ยศาล
ก็ทำหน้าที่เหมือนอัยการมาฟ้องไปเลย
ฟ้องได้เลยไม่ต้องไปอัยการแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้บอกว่าจะเร็วขึ้นนะฮะเดนิวก็บอกเห็นด้วยกับที่พลเอกเปรมที่บอกว่าพวกเราชอบพูดว่าชอบทำชอบพูด
มากกว่าเจ้าทำ
มากกว่าชอบทำมักพูดเสมอว่าไม่ชอบคนขี้โกงเลยได้แต่พูดหยุดอยู่แค่นั้นดังนั้นการที่ทุกฝ่ายร่วมคิดร่วมเสนอแนวทางวิธีป้องกันปราบทุจริตเป็นสิ่งดีเพียงแต่ต้องสรุปความคิดข้อเสนอให้ตกผลึกเป็นแนวทางที่เป็นรูปธรรมชัดเจน
ครับ
มิใช่ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำจนไม่สามารถปลูกต้นไม้จริยธรรมให้งอกงามในจิตวิญญาณของผู้คนได้ นี่เดลินิว
คือพลเอกเปรมเนี่ยเอาจะพูดก็พูดนะ
ครับ
คือแกก็เหมือนกับสัญลักษณ์ของการซื่อสัตย์สุจริตอ่ะ
เป็นนายกมากี่ปี
โอ้หลายปี6 7 8 ปีอ่ะ 8 ปีอ่ะ
8 ปีกว่า 8 ปีกว่า
เป็นตั้งแต่ผมเรียนหนังสืออยู่นะ
ฮะ
แล้วจนแล้วก็ไม่มีว่าพลเอกเปรมจะด่างพร้อยอะไร
ไม่มี
แล้วแกก็พูดได้เต็มปากเต็มคำนะว่าต้องซื่อสัตย์สุจริต
ครับ ฮะ
แล้วแกก็สะอาดนี่
เขาสร้างบ้านท่านให้ที่โคราชท่านก็ไม่เอายกให้หลวงสร้างให้ที่ สงขลา
ครับ
ท่านก็ยกให้เป็นมูลนิธิไปแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
นะครับ บทนำของกรุงเทพธุรกิจนี้บอกว่าตั้งศาลคอร์รัปชันไม่ใช่คำตอบแก้โกง
ครับ
เดนิวบอกว่าเห็นด้วยนะ เห็นด้วยกับข้อเสนอของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์แต่คมชัดลึกบอกว่าการตั้งศาลคอร์รัปชันไม่ใช่คำตอบแก้โกงเอาความเห็นสุดท้ายของบทนำของกรุงเทพธุรกิจที่บอกว่าเราเห็นว่าการตั้งศาลในลักษณะดังกล่าวแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยต่อการแก้คอร์รัปชันและเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์ซึ่งอาจซ้ำรอยองค์กรต่างๆที่ตั้งขึ้นมาในลักษณะเดียวกันและเมื่อผ่านไปสังคมไทยอาจจะเต็มไปด้วยองค์กรปราบโกงแต่ปัญหายังอยู่ดังนั้นสิ่งที่ควรทำคือการปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมต่างหากว่าสามารถดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและด้วยความรวดเร็วอย่างไรหากเราสามารถแก้ปัญหาการทำงานที่กระบวนการทำงานได้เราเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดไปด้วย
คือจะปราบยังไงก็แล้วแต่นะคุณถนอมมันถ้าหากว่า
ครับ
สันดานคนหรือเราไม่แก้ที่ เขาเรียกค่านิยมของคนเนี่ยนะ
ครับ
มันก็คงยาก
แค่ที่ตัวคนนะ
เหมือนยาเสพติดยาบ้าคุณดูดิโทษประหารแล้วนะ
ฮะ
จากเมื่อก่อนจากจำคุกจะมาเป็นประหาร ก็ยังไม่มีใครกลัวเลยนะ
ครับ
ยังค้าโครมโครมโครมอยู่นั่นแหละ
ไม่กลัว
เพราะมันคนมันสังคมมันวัตถุนิยมมันคุณถนอม มันบูชาเงินไง
นี่ขนาดโทษ
ทำอะไรได้เงินเยอะมันก็ทำทั้งนั้นแหละไม่กลัวหรอกคุกอ่ะ
นี่ขนาดโทษรุนแรงนะ
ฮะ
โทษรุนแรงนะประหารชีวิตนะ
ก็ประหารชีวิตมันเดือมีตังค์ มันวิ่งได้ ซื้อตำรวจได้ซื้ออัยการได้พอถึงศาลก็ซื้อศาลได้
ครับ
พอศาลถูกตัดสินไปอยู่ในเรือนจำก็ซื้อผู้คุมได้
ครับ
มีตังค์เนี่ยมันคิดว่า
เขาคิดอย่างนี้
พอตายไปแล้วก็ซื้อยมบาลได้อีก
เหรอฮะ
ซื้อได้หมดเลยมันคิดว่าเงินนี่ซื้อได้ทุกอย่างไง
โอ้ ซื้อได้เลยว่าเลือกจะอยู่ขุมไหนใช่ไหม
มันก็เลยกล้าทำผิดแต่คุณถนอมไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวมัน
ไม่กลัวอะไรเลยครับ
จิตสำนึกนี่แหละสำคัญนะ
สำคัญนะปลูกฝังนะเด็กอะ
ฮะ
พลเอกเปรมพูดเนี่ยผมบอกว่าเราต้อง ตอนแรกรังเกียจคนโกง
ต้องรังเกียจ
ลูกน้องเราโกงก็ต้องจัดการคนรอบข้างเราโกงก็ต้องจัดการต้องทำให้เห็น
ครับ ฮะ
ไม่ใช่ว่าหยวนหยวน คนไทยเราก็หยวนนะช่างมันไม่ใช่เรื่องของกูนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยนะ
อย่าทะเลาะกันเลยโอเคเดี๋ยวมันโกรธกันเปล่าๆทำเอาหูไปนาตาไปได้บ้างอย่างเงี้ย
ไอ้คิดว่าไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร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 ก็นี่ไงถ้ามันเริ่มต้นว่าการปลูกฝังค่านิยมมันเริ่มต้นตั้งแต่เข้าอนุบาลเข้าประถมเข้ามัธยมแล้ว นะครับมันซื้อมันใช้เงินมันวิ่งเต้นเส้นสายกันมาโดยตลอดนะ
ครับ
ที่สุดแล้วไอ้คำว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุดท้ายคือประเทศชาติเป็น
ประเทศชาติจะเสียหายไง
นะครับ เสียหายเสียหายแนวหน้านี่พูดถึงเรื่องของ
ครับ
เสนอให้มีการจัดเก็บภาษีทุกฝ่ายนะ
ครับ
แนวหน้านะครับ การปฏิรูประบบการเก็บภาษีนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยประชากรชาวไทยทั้งประเทศนะ66 ล้านนะ
ครับ
ตัวเลขประมาณเนี่ยนะมันไม่โตเลยนะคนเกิดน้อยมาก
คนเกิดน้อยตอนนี้คนเกิดคนตายจะเยอะกว่านะ
ตอนนี้ถ้าดูตัวเลขล่าสุดเนี่ยคนเกิดปีหนึ่งประมาณเด็กเกิดใหม่ประมาณ 800,000 นะ
ครับ
คือไม่นับรวมเป็นคนที่ไม่ได้แจ้งเกิดก็คงมีอยู่บ้างอะนะตีถือว่าประมาณ 800,000 คน
ครับ
ตายประมาณ 420,000 นะ ต่อปีนะ
ฮะ
ตายครึ่งหนึ่งก็จะประมาณเกิดประมาณสักจุด 4.5 นี่แหละนะครับเปอร์เซ็นต์การเกิดนะครับอันนี้ตามข้อมูลล่าสุดของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเขาบอกว่าในจำนวน66
ครับ
ล้านคนมีคนเสียภาษีแค่9 ล้านนะ9 ล้าน
9 ล้าน
9 ล้านมันก็เลยไม่พอก็เลยแนวหน้าก็เลยแนะนำว่าให้มีการขยายการจัดเก็บภาษีขยายฐานออกไป
ครับ
กว้างขึ้นไปถึงคนที่มีอาชีพทุกอาชีพว่างั้นเถอะ
ฮะ
นะครับ
ครับ
จริงๆเขาไม่เสียภาษีทางตรงทางอ้อมนี่ก็เสียกัน
ก็เสียอยู่แล้วเสียแล้ว
ทุกลิตรที่เติมน้ำมันอยู่แล้วใช่ไหม
ภาษีแวตภาษีมูลค่าเพิ่มนี่แหละ
ฮะ
ซื้อสินค้าซื้อไม้ขีดซื้อปลากระป๋องก็เสียอยู่แล้ว
จะเรียกว่าไม่เสียเลยคงเป็นไปไม่ได้
เป็นภาษีทางอ้อมภาษีทางตรงก็อาจจะไม่ได้เสียกันนะครับ
ใช่นะครับ
อ้าว
มีอะไรจะทิ้งท้ายเพิ่มเติม
ทิ้งท้ายก็เสียดิจะเล่นงานเสียทันทีวันนี้การ์ตูนเสียผมเนี่ย
ละ เว้นไว้หลายวันนั่นนี่
หลายวันแล้วหมั่นไส้เปรี้ยวปากอยู่หลายวันแล้ว
ครับ
เนี่ยเขียนการ์ตูนแล้วด่าเนี่ยเหน็บแนมสนช.พลเอกประยุทธ์แล้วก็สปช.
ครับ ฮะ
นะเนี่ยคุณดูแต่ละคนนี่เนี่ยพรเพชรไม่นั่งอยู่นะประยุทธ์นั่งตรงกลางอันนั้นถ้า
เขานั่งอยู่บนกฎอัยการศึกนะ
เทียนฉายทางนี้นะวาดง่ายอาจารย์เทียนฉาย
สปช.นี่คุณเทียนฉายนะครับคนกลางก็เหมือนกับทหารก็คือพลเอกประยุทธ์นะ
ประยุทธ์แหละ
แล้วก็สนช.นนอาจารย์อะไรอ่ะ
พรเพชร
พรเพชร
พิชิตชลชัย
นั่งอยู่ข้างบน
นั่งทับหัวประชาชนอยู่เนี่ยข้าราชการธิปไตย <laughs> ก็บอกเนี่ยเป็นข้าราชการประชาธิปไตยคือให้การเป็นใหญ่ไง
ครับ
เขาบอกว่ามาการเห็นไหมเรามีความสุขแค่ไหน กำลัง happy ending อยู่บนกฎอัยการศึกอ่ะ
นี่เขาเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงการเมืองประเทศไทยเลยนะ
มันมีแต่อเมริกาคนเดียวแล้วมั้งประเทศเดียวมั้งแต่มันเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่อะประเทศอื่นไม่ยุ่งหรอก
ขอโทษนะผมจะทำหนังสือถึงแพทริกเมอร์ฟี่หน่อยได้ไหมถ้างั้น
ทำไมครับ
บอกว่าผมขอเสนอให้เอาคุณยิ่งลักษณ์ไปเป็นประธานาธิบดีอเมริกาทั้งสองสมัย
ผมว่าถ้าอันนั้นโอบามาชอบนะ
นะฮะ
ถ้าไปโอบามา
ผมว่าเป็นไม่ได้แล้วนะ
เอาเป็นแรกก็ไม่เป็นไรดิก็
ไม่ใช่ไปถึงเวลาพอเราเสนอให้บอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่ไม่เอาไม่เอานะไม่ใช่นะเฮ้ยคุณชื่นชมกันนักนะประชาธิปไตยก็เอาไปสิ
ใครบอกไม่เอา
กลัวเขาบอกเขาไม่เอาไง
คุณยิ่งรักไปเป็นประธานาธิบดีเนี่ย
จะเสนอให้ไปเป็น
ผมแต่ว่าอาจจะเอานะ ผมเห็นมาตำตาเยิ้มมาเจอ <laughs> ก็จะไปรู้อ่ะของแบบนี้
ไม่ได้หรอกเมีย
ตายใจถูกได้ไงอ่ะคุณถนอม
ไม่ได้หรอกเมียแกเอาตายแหละไม่ได้หรอก
มิเชล
มิเชลไม่ยอม
อ๋อมิเชล บ้านผมเรียกกลดกลด
นะฮะ
กลดนี่แปลว่าอะไรนะดุ
ดูอ่ะอ๋อกรดใช่ไหมผู้หญิงคนนี้เด็กคนนี้กรดกรด
กลดจัง เด็กกลดเด็กนี่กลด แปลดุเลย
กรด ดุใช่ไหม
ภาษาปากใต้เรียกกลด
กรด
กลดอีตายอย่างนี้ เนี่ย
เอาละครับเวลาคงได้ตามนี้
โอเค ครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ